10 อันดับ Anti-Hero ด้านมืดของเหล่าฮีโร่ จะมีฮีโร่ตัวไหนนั้น มาชมกันเลยครับ อันดับที่ 10 Catwoman ฮีโร่สาวสุดแสบ เป็นวายร้ายในชุดแมวเหมียวสุดเซ็กซี่ ชุดดันรับลูกของเธอ โดยที่งานอดิเรกของเธอ คือการขโมยของมีค่าต่างๆ มากมาย ทั้งคนรวยและเหล่าโจร อันดับที่ 9 เนเมอร์ the Submariner ชายหนุ่มผู้ปกครองทะเล เขามีความสามารถหลากหลายเมื่ออยู่ในน้ำ หายใจในน้ำได้ ว่ายน้ำเร็วเหมือนปลา ปกครองเมืองแอตแลนติก มาแนวสายมืด เพราะใครที่เขาสู้ด้วย เขาจะสังหารหมดทุกราย อันดับที่ 8 The Comedian หนึ่งในฮีโร่ผู้ผดุงความยุติธรรมในแบบของเขา เขาคอยกำจัดเหล่าร้าย แต่โหดสุดเพราะเขาเลยถึงฆ่าตาย จะออกมาเป็นแนวฮีโร่ที่สังหารผู้ร้ายซะมากกว่า อันดับที่ 7 เบน เป็นตัวร้ายที่สำคัญตัวหนึ่งเลยทีเดียว และส่งผลกระทบต่อแบทแมนอย่างแรง เบนจึงเป็นตัวละครที่ได้รับพลังเหนือมนุษย์ จากการเป็นหนูทดลอง เขาได้รับสารที่มีชื่อว่าเวนอม เบนจึงเป็นตัวร้ายที่มีความเหนือมนุษย์ทั้งกำลังและสติปัญญามากที่สุดในบรรดาตัวร้ายของแบทแมน อันดับที่ 6 แบล็กอดัม หลังจากที่สัมผัสเครื่องรางทำให้ได้รับพลังงานวิเศษ เคยปกป้องเพื่อสู้ความยุติธรรม แต่เมื่อเสียครอบครัวไป จึงกลายเป็นปีศาจร้ายในทันที อันดับที่ 5 อิเล็กทรา เธอคือสาวสวยจอมสังหาร หรือเรียกว่าสาวพิฆาตก็ได้ ใครที่ถูกเธอหมายหัวเอาไว้ ก็ไม่สามารถรอดไปได้ ทั้งฉลาดเชี่ยวชาญการใช้อาวุธ และชุดสีแดงสด หลักๆเป็นฮีโร่สายมืดอีกคน เพราะเธอรับจ็อบเชือดคนเป็นงานอดิเรกของเธอ อันดับที่ 4 จอห์น คอนสแตนไทน์ บุรุษผู้ที่เป็นที่รักและเกลียดชัง หลายคนคงรู้จักบุคคลนี้แน่นอน ผู้ปราบปีศาจร้ายนามว่าจอห์น คอนสแตนไทน์ ผู้ที่ถูกกล่าวขานในหมู่ปีศาจทั้งหลายเมื่อเขาออกมามีตายแน่นอน ด้วยบุคลิกเขาเป็นคนอารมณ์ร้าย พร้อมที่จะลุยตลอดเวลา อันดับ 3 เวนอม หนึ่งในตัวร้ายของสไปเดอร์แมน ปรสิตด้านมืด ผู้สิงสู่กับบุคคลที่ร่างกายแข็งแรง แต่ถ้าไม่ถูกใจจะไปสิงร่างกายคนที่ถูกใจ และสามารถผสมเข้ากับร่างในระดับเซลล์ได้ ถ้าอยู่นานพอ อันดับ 2 Ghost Rider บุคคลจากนรกผู้ที่ได้รับพลังงานจากซาตาน เขาทำหน้าที่กำจัดโจรร้ายทุกที่ที่เขาไป ทำให้เหล่าร้ายที่จ้องตากลายเป็นคนบ้าเสียสติ หรือแข็งเป็นหินไปเลย อันดับ 1 เดดพูล ฮีโร่สุดป่วน ที่มาพร้อมกับความเกรียนขนาดตัวพ่อยังกาบ ด้วยความสามารถของเขาที่ไม่สามารถตายได้บวกกับงานของเขาที่จัดการกับเหล่าร้าย อย่างเช่นพวกการค้าอาวุธ แก๊งยากุซ่า ซึ่งไม่สามารถจับกุมได้อย่างแน่นอน เพราะเขาฆ่าเรียบ สำหรับคนนี้ ต่างจากฮีโร่คนอื่นที่จะจับกุมผู้ร้าย ทางช่อง SCM Channel ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ